เรื่องหลอน ก่อนนอน สำหรับเรื่องหลอนก่อนนอนในวันนี้นะฮะ ก็จะเป็น ตำนานวิญญาณ จากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ในประเทศกัมพูชา ถึงแม้ว่าเรื่องนี้นะครับจะเป็นอยู่ในขอบเขตของประวัติศาสตร์ร่วมสมัย แต่ก็ได้ก่อให้เกิดตำนาน ความเชื่อ และเรื่องเล่าลึกลับจำนวนมาก โดยเฉพาะในแง่ของ วิญญาณเร่ร่อนหรือว่าผีไร้ญาติ ที่เชื่อกันว่ายังวนเวียนอยู่ตามสถานที่สังหาร จำนวนมากทั่วประเทศกัมพูชาครับ ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ภายใต้การปกครองของพลพต และระบอบปกครองเขมรแดง ประเทศกัมพูชาตกอยู่ในยุคมืด ที่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผู้คนจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ซึ่งคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในเวลานั้น ผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ถูกสังหาร ที่สถานที่ที่เรียกว่า ทุ่งสังหาร เหยื่อหลายคนเป็นประชาชนทั่วไป นักวิชาการ ครู พระสงฆ์ ชาวเมือง ปราชญ์ผู้มีความรู้หนังสือ หรือแม้แต่เด็ก ศพจำนวนมากถูกโยนลงในหลุมศพหมู่ โดยไม่มีพิธีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาใดๆ จนเกิดตำนาน และความเชื่อท้องถิ่นเกี่ยวกับวิญญาณ วิญญาณเร่ร่อน หลังจากการล่มสลายของเขมรแดง ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ทุ่งสังหาร มักเล่าว่าพวกเขาได้ยินเสียงร่ำไห้คร่ำครวญยามค่ำคืน โดยเฉพาะเมื่อคืนวันพระจันทร์เต็มดวง หรือคืนวันฝนตกหนัก เสียงเหมือนคนหลายๆคนกำลังคร่ำครวญ บางครั้งได้ยินเสียงของเด็กๆที่ร้องขอความช่วยเหลือ ผีที่ไร้พิธี ในศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท ที่ชาวกัมพูชานับถือ เชื่อว่าผู้ตายหากไม่ได้รับพิธีกรรมที่เหมาะสม เช่นการสวด การเผา การอุทิศบุญวิญญาณ ผีเหล่านั้นจะกลายเป็นผีเร่ร่อน ชาวบ้านจึงพยายามจัดพิธีอุทิศส่วนกุศล รวมหมู่ ในการพิธีส่วนกุศลเป็นประจำ บางครั้งก็ตั้งศาลเล็กๆ หรือหิ้งวิญญาณกลางทุ่งนา เพื่อให้วิญญาณมีที่อยู่ และลดความดุร้ายว่ากันว่ามีต้นโพเปื้อนเลือดและบ่อน้ำวิญญาณ หลายทุ่งสังหารมีต้นโพใหญ่ที่ขึ้นอยู่ตรงกลางหลุมศพหมู่ เชื่อกันว่าใบของมันไม่เคยร่วงหมดแม้ฤดูแล้ง เพราะมันดูดเลือดจากผู้ตายใต้ดิน มีตำนานว่าผู้ที่ตัดต้นโพนั้นจะถูกผีเข้าสิง เสียสติ หรือตายแบบปริศนา บ่อน้ำกลางทุ่งที่เคยใช้ล้างศพ กลายเป็นแหล่งรวมพลังงานของอาฆาต เชื่อกันว่าผู้ที่มองลงไปในบ่อน้ำช่วงกลางคืน จะเห็นใบหน้าของคนตายอยู่ใต้น้ำตำนานจากสถานที่จริงไม่ว่าจะเป็นทุ่งสังหารเชิงเอก ปัจจุบันเป็นสถานที่อนุสรณ์ แต่ในอดีตคือสถานที่ประหารที่มีหลุมศพหมู่มากกว่าหนึ่งร้อยหลุม มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่เรียกว่า ต้นไม้ทรมานเด็ก ซึ่งถูกใช้ทุบเด็กให้ตายต่อหน้ามารดา บิดา ผู้ดูแลสถานที่เหล่านั้นเคยกล่าวว่า ได้ยินเสียงเด็กร้องโหยหวนในช่วงกลางดึก ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างใน หรือไม่ว่าจะเป็นคุก เอส ยี่สิบเอ็ด ที่เดิมทีเป็นโรงเรียนมัธยม ก็ถูกเปลี่ยนเป็นเรือนจำทรมาน มีเรื่องเล่ากันว่าคืนหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวถ่ายภาพในห้องขัง แล้วพบใบหน้าของชายหญิงหลายคนปรากฏในภาพ ทั้งที่ห้องนั้นคือห้องที่ว่างเปล่า ยามรักษาความปลอดภัย มักไม่อยู่เวรคนเดียว เพราะเคยเห็นคนเดินในกล้องวงจรปิด ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ จนทำให้ชาวบ้านและประชาชนทำพิธีไถ่บาปวิญญาณและการขอขมา หลังสงครามสิ้นสุดลง ชาวกัมพูชาจำนวนมากได้ร่วมกันทำพิธีสวดใหญ่ หรือพิธีอุทิศหมู่ โดยมีพระจากวัดใหญ่ๆมาร่วมกันสวดเจ็ดวันเจ็ดคืน เพื่อส่งวิญญาณไปที่อยู่วนเวียนนั้นให้ไปสู่สุคติ หลายหมู่บ้านเชื่อว่าถ้าไม่ทำพิธี วิญญาณเหล่านี้จะกลืนกินโชคลาภ ทำให้ฝนแล้ง พืชผลไม่เจริญงอกงาม งูพิษเข้ามาในบ้านหรือคนในครอบครัวล้มตายกระทันหัน บางครอบครัวต้องทำบุญอุทิศเฉพาะบุคคล เช่นพ่อแม่ที่สูญหายหรือญาติสนิท แม้ตำนานวิญญาณของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกัมพูชาอาจจะดูน่ากลัว แต่แท้ที่จริงแล้ว เป็นเพียงเสียงสะท้อนของความเจ็บปวดและความโหยหาความยุติธรรม ของเหล่าวิญญาณจำนวนมาก ที่ยังคงเฝ้ารอการเยียวยา ผีในทุ่งไม่ได้หลอกใคร เขาแค่ยังไม่ได้รับการให้อภัย แล้วพบกันใหม่กับเรื่องหลอนก่อนนอน สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์